ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงเที่ยงๆเด้อนะคะท่านผู้ชม กับช่วงเที่ยงๆนะคะ เอฟ ซี พากันได้ยังกิน เที่ยงน้อนะคะ ได้ยังกินเที่ยงนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะแอดกับมีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ของเซียนชนไก่เด้อนะคะ เซียนชนไก่เพิ่นได้ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ นะคะ ตัวเลขแนวทางของเซียนชนไก่นี่นะคะกับเขานะคะ มาเบิ่งกันนะคะ ของเซียนชนไก่นี่เขาเพราะว่าผลที่ออกมานะคะ ที่ออกมานะคะ ผลที่ออกมาค่ะห้าเจ็ดหกเจ็ดแต่ว่า ของเซียนชนไก่เขาแต่เลขวิ่งเด้อนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้ที่เจ็ดอยู่นะคะ เน้นให้ที่เจ็ด แต่ว่าบ่มี เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะบ่มีนะคะ เน้นให้ที่เจ็ดนะคะ เอาก็จังได๋เขาก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จาก พี่เพิ่นนะคะเซียนชนไก่เด้อนะคะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะคะ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ได้เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าบาง เอฟ ซี นะคะ เพิ่นก็ มักชอบนะคะ ลาวพัฒนานะคะเนาะนะคะ บางที่บางท่านนะคะ เพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังเบิ่งคลิปให้นะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนะคะคอยเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ อ่ะการบ่เสียเวลานะคะเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ของเซียนชนไก่กันเลย อันนี้ งวดเก่านะคะ อันนี้งวดเก่านะคะ นี่งวดเก่านะคะเพิ่นก็เน้นให้ที่เจ็ดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ ค่ะ ว่าจะได้เลขมากนะคะ แอดกับฟาร์มมาลงให้เลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาตำลาวตำไทยนะคะ แอดตำได้หมดนะคะ <laughs> ว่าจะได้มากนะคะ มาตำให้กันเบิ่งเลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ จะทำตำไทยหรือตำลาวนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี สิมักตำหยังแค่นั้นล่ะ <laughs> จะตำไทยหรือตำลาวนะคะก็แสบหมดนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือกันนะคะ คือกันนะคะ เล่นได้คือกัน วันที่นะคะ วันเนี่ยสิคือลืมเขียนแต่วันที่นะคะ วันพุธนะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เอฟ ซี เพิ่นว่า แอดเขียนตัวใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นว่า ยายบ่เห็นหุงเพิ่นว่า หนูก็ว่าหนูเขียนตัวใหญ่เติบอยู่ในด้านจาเนาะเขียนตัวใหญ่อยู่นะคะ เพิ่นว่าเขียนตัวใหญ่ให้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่าค่ะค่ะ ตัวใหญ่แล้วเนาะค่ะนี่ซ้ำเนี่ย เต็มหน้ากระดาษแล้วนะคะนี่ บนล่าง วิ่งนะคะ บนล่างวิ่งนะคะของเซียนชนไก่นี่นะคะ ให้ ศูนย์ เจ็ดยังมาอีกคือเก่าบ่ค่ะเนี่ย ศูนย์กับเจ็ดนะคะ ขนาดนอนย่ำเว้นได้นี่เสียงหมาหน่อยโกนเด้อค่ะ เอฟ ซี บ่เป็นเสียงคนโกน เสียงหมาหน่อยโกน เสียงหมาหน่อยโกนนะคะ จับคู่นะคะศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวเงี้ยเลยเนาะค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะ ใหญ่เนาะค่ะเนาะชัดกันรับอันนี้ เพราะว่าคุณยายเพิ่นได้คอมเมนต์มาบอกว่าเขียนตัวใหญ่ให้ยายนำแน่ยายบ่เห็นหุ่งนะคะเพิ่นว่า เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะเสียงหมาหน่อยเด้อค่ะเนี่ย การเบิ้ลนะคะการเบิ้ลก็มีศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชม โอ้ยเสียงหมาน้อยนอนโกนนำเลย อืม ค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะลาวพัฒนา ของเซียนชนไก่นะคะวันพุธวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะบนล่างวิ่งรูดนะคะ เด่นที่เจ็ดรองที่ศูนย์นะคะเด่นที่เจ็ดรองที่ศูนย์ ค่ะเลย แบบง่ายๆพ่อให้ ชัดขึ้นจักหน่อยนะคะ จับคู่ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดสองเจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะการเบิ้ลนะคะศูนย์ศูนย์กับเจ็ดเจ็ดนะคะ เนี่ยค่ะตัวเลขแนวทางของเซียนชนไก่นะคะ แอดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะตัวเลขแนวทางของเซียนชนไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เอาตัวเลขแนวทางนะคะ ลาวพัฒนามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดนะคะเนาะนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ สิเข่าสิรุดกะอยาว่ากันเด้อนะคะเพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะเอาค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ